เทคนิคนี้ใครทำก็ชีวิตดีทุกคนค่ะ เทคนิคนี้คือเทคนิคของการใช้กฎจักรวาลที่ได้ผลมากๆเลย นั่นคือการแบ่งปันค่ะ หลาย ๆ ครั้งที่เราไม่รู้ว่ากฎจักรวาลต้องให้ก่อนจึงได้ค่ะ เราอยากจะดึงดูดเรื่องราวดีๆ แต่เราไม่เคยแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นตลกไหมคะ แม้แต่คำโพสต์ของเราบางคำอาจจะฆ่าคนตายได้ หรืออาจจะเป็นพลังให้กับคนได้ แล้วคุณล่ะคะ วันนี้คุณโพสต์อะไร คุณดูอะไร คุณส่งต่อเรื่องราวอะไรให้กับผู้คน รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ความจริงใจ หรือคำติฉินนินทาคนอื่น นั่นคือคำตอบแล้วค่ะว่าทำไมชีวิตคุณถึงลำบากลำบนเหลือเกิน บางคนส่งแต่เรื่องทุกๆให้คนอื่น ทุกคำที่ออกไปโอ้โห เป็นวาจาที่ทำให้คนตายหาได้เลยนะคะแถมเครียดด้วย บางคนค่ะมีแต่เรื่องร้องห่มร้องไห้ไม่เคยมีเรื่องดีๆมาให้คนอื่นเขาได้ยินบ้างเลย ดังนั้นสิ่งที่คุณแบ่งปันไปมันกำลังสะท้อนกลับมาหาเราตามกฎแห่งแรงดึงดูด ถ้าวันนี้เราอยากจะดึงดูดสิ่งดีๆเปลี่ยนใหม่นะคะ เริ่มจากการที่เราต้องมีจิตของการแบ่งปันด้านดีๆก่อน พอเราตั้งสติที่จะแบ่งปันด้านดีๆสิ่งดีๆก็จะถูกดึงดูดเข้ามาหาเราเช่นเดียวกันลองทำดู